ค่ำคืนนี้ได้รับเกียรติจากทีมงานของ เดชาชกคุก1975 พร้อมกับระบบไฟแสงสีเสียงตะการตาของอรุณไรแอนด์ซาว เยอะ เฮ้เฮ้เฮ้ สนใจติดต่องานแสดงติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0819417577 นะครับบริหารงานโดยเฮียอรุณสุภจร ขออนุญาตถวายเจ้าวัดเจ้าวาครูบาอาจารย์กันก่อน2 รอบ 2 จังหวะในจังหวะตะลุงและสามชาติเรียนเชิญครับ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีอาหารพิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอ ลูกพอเหมาะเหมาะสับสับชอชอไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นในมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลเม ทาเม ปรุงรสให้แซ่บนัวใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งตัวละของดีมะเขือเทศเร็วคันเอาถั่วฝักยาวใส่แล้ว เสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหล จบตำราจำส้มตำราเอาตำรามาใส่มากเกินอัตราระวังคอ จะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจ ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่ จริง
และเราบูชาครูรอบที่2ในจังหวัดสามชาตินะครับผมกับผลงานเพลงทำบุญร่วมชาติครับ
ชาติก่อนเราเพียง คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองต้องสดสาร รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลา ก่อนนา น้องจากคนดี ก่อนรักน้องชา น้องชาก็ได้ปราณี ขอสักทีเธอคนดีก่อนที่จะจากไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้ กังวล พี่จะอุทิศตนโปงหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้ อาวร พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักน้องที่อ่อนใจ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักสอง ที่อ่อนใจ
ทางทีมงานวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment นะครับน้องๆนางรำสาวสวยทั้ง3ทีมนะครับกราบนมัสการไปทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสพระครูประภากรวชิรกิจนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำแก้วตำบลโพกระแจงอำเภอเมืองจังหวัด Phetchaburi นะครับเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้นะครับก็ประจำวันที่10 สิงหาคม 2568 ในงานประจำปีปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อดำและหลวงปู่อบนะครับวัดถ้ำแก้วนะครับจัดให้มีรำวงย้อนยุค3คณะ3เวทีด้วยกันนะครับและเก้าอี้การกุศลนะครับในราคา 20 บาท ถ้าต้องการนั่งชมรำวงย้อนยุคนะครับติดต่อเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับในราคา 20 บาทเท่านั้น ส่วนบัตรและตั๋วนะครับในราคา 20 บาท 100 บาท และ 150 บาทก่อนเสียบัตรเสียตั๋วนะครับเป็นธรรมเนียมของรำวงย้อนยุคนะครับให้เต้นและรำฟรีกันก่อนนะครับในจังหวะรำวงครับ
เรียนเชิญได้เลยนะสำหรับรอบนี้นะครับยังไม่เสียบัตรเสียตัวแต่อย่างใดนะฮะ เป็นรอบหวานๆกันนะมาคงมารับกันนะกับนักร้อง รับวงกันก่อนเลยนะครับ น้องๆสาวสวยทั้งสามเวทีนะครับ มารำร้องเพลงรำนำรายรำเฮฮาดาวประสบและสนุกนักหนาเจ้ายุทธวิทยาอารมณ์ปรีปราวดาวประสบสมรักสมสุขและสนุกพิรมอยู่ตั้งโลกโชครวมรักทุกคนเราประจักษ์ฝากไมตรีรำวงคืนนี้สุขีรื่นรมอเทปะเทปะเทปะก็มาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุข เทปะเทปะเทปะ มารำร้องเพลงรำนำรายรำเฮฮาพระดาวประสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ปรีปราวดาวประสบสมรักสมสุขและสนุกพิรมอยู่ตั้งโลกโชครวมรักทุกคนเราประจักษ์ฝากไมตรีรำวงคืนนี้สุขีรื่นรมอเทปะเทปะเทปะก็มาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุข ปะปะปะ มารำร้องเพลงรำนำรายรำเฮฮาพระดาวประสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ปรีปราวดาวประสบสมรักสมสุขและสนุกพิรมอยู่ต่างโลกโชครวมรักทุกคนเราประจักษ์ฝากไมตรีรำวงคืนนี้สุขีรื่นรมเทปะเทปะเทปะก็มาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุข ปะปะปะ อ่ะรอบหวานรอบนี้ในจังหวะสามชากันเลยนะคิดถึงบ้านเกิดนะครับ สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละลอง อาคิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไหว หวั่น จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นที่ฉันอยู่มา ดินแดนถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำ วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียรดีเป็นที่สักการะบูชา รู้กันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามอยากจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นละวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม วัดโพธารามอยากจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น เราเย็นเราวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรู ปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี อันหลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม ส่งท้ายในรอบนี้ในจังหวะโซนกันเลยนะคุณไม่รักทำไมไม่บอก
คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลองหลอกฉันเล่นทำไม โธ่คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดเรื่องรักคุณรู้จัก ผู้หญิงเขารักกันทำไมแล เชื่อชาเชื่อแช หน้าตบแพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอรักคุณจาก็เพราะมากว่าไม่นานพอฉันลองรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลองหลอกฉันให้ไม่ออก ต่อไปฉันขอ เลิกลุ่มหลงถึงคุณ บาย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  คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลองหลอกฉันเล่นทำไม โทษคนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดเรื่องรักคุณรู้จัก ผู้หญิงเขารักกันทำไมล่ะ เชื่อชาเชื่อแช หน้าตกแพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอรักผู้จาก็เพราะปากหวานไปง่ายพอฉันต้องรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลองหลอกฉันให้ไว้งอ ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ เอวมาเอวมา
หมดรอบนะจ๊ะหมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งนะครับ สามสาวที่ใส่หมวกนี่มีบัตรหรือยังลงไปซื้อบัตรก่อนนะ วันนี้ไม่โชว์บัตรใช่ไหมยังไม่ได้โชว์ยังไม่ได้ซื้อโอเค นะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งนะครับและรอบถัดไปนี้นะครับขออนุญาตนะครับนำเงินเข้าวัดกันก่อนด้วยการนะครับ จำหน่ายบัตรในรอบบัตรธรรมดานะครับนะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่อยากร่วมสนุกนะครับด้านบนเวทีนะครับในรอบแรกนี้ขออนุญาตจัดเป็นรอบบัตรธรรมดากันก่อนนะครับเก้าอี้การกุศลนะครับท่านใดที่ยืนชมอยู่นะครับด้านนอกนะครับก็เรียนเชิญเลยเก้าอี้ในราคา 20 บาทนะครับส่วนบัตรธรรมดาก็จะจำหน่ายในราคา 20 บาทบัตรเหมา 100 บาทนะครับบัตร VIP นะครับซื้อครั้งเดียวนะครับเต้นได้ตั้งแต่บทเพลงแรกส่วนบทเพลงสุดท้ายไม่ต้องซื้ออีกในราคา 150 บาทนะครับส่วน 3 เวทีนี้นะครับท่านใดที่อยากจะเหมานะครับเหมาได้ทุกเวทีเลยนะครับเหมาได้ทุกเวทีเลยนะครับทั้ง 3 เวทีนะครับวันนี้ขอบคุณไปทางเดชาชดลุก 1975 ด้วยมอบงานดีๆให้นะครับกับเฮียอรุณยศจรนะครับ 081 941 7517 นะครับเอาเป็นว่ามีบัตรมีตั๋วขึ้นเวทีได้เลยนะครับนะครับนะ ในจังหวะรำวงนะครับ
นะครับมาในจังหวัดระบงกันก่อนเลยเขาบอกว่าช่วยน้องทำนานะเพราะว่ามีฝนแล้วตอนนี้
ครับผม รอบนี้รอบบัตรธรรมดานะครับผมมีบัตรมีตั๋วเรียนเชิญแล้วกันนะฮะ เอ้า เฮ้ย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 อาเชิญเชิญ เฮ้ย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 
ท่องเที่ยวมาเววาวังเวงเปลี่ยวใจ ยุคพินสิ้นเยื่อใยจำจากลายมาเยือนบ้านนา ฝากไข่ใจ หาใครช่วยรักษาครั้งเดียวที่มองเห็นหน้ายิ่งพาให้พี่ชื่นใจ เจ้าขี้ควายสยายผมมองมือมาทักทายอายหลบตาควายเจ้าพาน้องนางห่างไกล อยากจะรู้โชคตรูบ้านอยู่แห่งไหนฝากดวงจิตและจะติดตามไปเกรงว่าใครจะพอกีกัน บอกตรงพี่หลงรักเจ้า ใจ พี่เฝ้า แต่ไฟฝันต้องขอโทษอย่าโกรธกัน ฝากสัมพันธ์ รวมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องนางบ้านนาสัญจรรอนเรมาโอกตารับรักสักที เหนื่อยเพียงไหน วัดใจไม่ได้มือนี้ฝากใจซื้อจงรักภักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา ท่องเที่ยวมาเววาวงเวงเปลี่ยวใจ ยุคปีสิ้นเยื่อใยนับจากลายมาเยือนบ้านนา ฝากใครใจ หาใครช่วยรักษาครั้งเดียวที่มองเห็นหน้า ยิ่งพาให้พี่ชื่นใจ เจ้าที่ควายสยายผมมองมือมาทักทายอายดวงตาไปจะพาน้องนางห่างไกล อยากจะรู้โจตรูบ้านอยู่ไหนฝากดวงจิตและจะติดตามไปเกรงว่าใครจะคอยกีดกัน บอกตรงๆพี่หลงรักเจ้า ใจ พี่เฝ้า แต่ไฟฝันต้องขอโทษอย่าโกรธกันฝากสัมพันธ์ รวมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องนวลนางบ้านนาสัญจรร่อนเรมาโอกตารับรักสักที เหนื่อยเพียงไหน วัดใจไม่นายเมื่อนี้ฝากแค่เธอจงรักภักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา
โยกย้ายใส่สะโพกกันต่อในจังหวะสามชาตินะครับผมกับผลงานเพลงรักคนยิ้มแป้นจ้า
ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริงด้วยยิ้มของคุณงามยิ่งจะมีมนต์สิ่งอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนั้น อง ละตึงต่างงามเนื้อใคร เมื่อเห็นละคุณยิ้มมาให้ฉันบาดใจยาวยวนให้ลุ่มหลง อยากยิ้มละกะทิมมากะชุบลักยิ้มคุณแก้มบุ้งชวนให้ใจพะวง ยามนอนก็หลับไม่ลง ยามนอน
ก็หลับไม่ลง
ภาพนวลอนงมายิ้มแป้นหลอกลอน ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอนแนบหนุนเนื้อกายหวานอ่อนจะได้หลับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเธอ มีบัตรมีตั๋วแล้วเชิญแล้วกันนะครับผม รักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริงด้วยยิ้มของคุณงามยิ่งดังมีมนต์สิ่งอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนั้น อกละตึงต่างงามเนื้อใครเมื่อเห็นละคุณยิ้มมาให้ฉันอาบาดใจยาวยวนให้ลุ่มหลง ยามยิ้มละกะจิ้มมากะชุบลักยิ้มคุณแก้มปุ้งชวนให้ใจพะวง ยามนอนก็หลับไม่ลง ยามนอนก็หลับไม่ลงภาพนวลอนงมายิ้มแป้นหลอกล่อ ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอนแนบหนุนเนื้อกายควันอ่อนจะได้หลับนอนหนาวร้อน เป็นสุขเธอ มาทาแป้งรอกับนักร้องสาวกันนะ
เรียกเรียงเรไรกล่อมเพลิงไพรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกลิ้งกลิ้งกรุงที่คอควายบอกความหมายมา นา กลิ่มแก้มสาวไพรไม่หอมใครอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็หาแกเพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลานครัวเธอจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ เยี่ยม เรดิงเรไรกล่อมเพลงพรายกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกลิ้งกลิ้งกลงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มสาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแกก็ข้าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนนะต้องให้เห็นนะเกี่ยวขาเป็นนะหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนนะชาวบ้านนะเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวก็ลองตัวเข้าจองกันได้ เราจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทำเป็นรอ
หมดรอบนะครับ ขอบคุณบัตรธรรมดาทุกๆใบด้วยนะครับที่ร่วมสนุกนะครับในรอบปฐมฤกษ์นะครับนะครับขออนุญาตเป็นรอบบัตรธรรมดาอีกหนึ่งรอบนะครับรอบหน้าเราเหมาให้นะครับขอบคุณเดชาโชติกรุ๊ป1975ด้วยนะครับแล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับเพื่อนๆนะครับที่ เดินชมอยู่บริเวณรอบนอกนะ